หนูพี่น้ำอยากจะขอช่วงเวลาสุดท้ายนี้จริงๆเราให้ความร่วมมือกันกับเพื่อนๆที่แบ่งปันด้วยเพราะว่าบางทีพูดไมค์แล้วแต่พี่น้ำอาจจะไม่ได้ยินเสียงของเพื่อนที่แบ่งปันชัดเจนนักเนื่องจากน้องๆพูดคุยกันเองนะคะดังนั้น เราเงียบก่อนช่วงหนึ่งถ้าจะคุยกันขยับปากได้แต่ห้ามมีเสียงที่เราตกลงกันไว้นะคะดังนั้น ขอให้คนที่มีเสียงก็คือพี่เพื่อนๆนะคะที่ได้พูดแบ่งปันกันเนาะโอเคเอามาท่านถัดไปเชิญเลยค่ะ
ก็ขอบคุณครูที่เลือกให้มาค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนค่ะที่ดูแลพวกเราทั้ง3โรงเรียน ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็มาที่นี่นะคะได้มาเรียนประสบการณ์ต่างๆมากมายค่ะ และได้ความรู้จากพี่ๆทุกคนที่มาแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตจริงค่ะ และอยากขอบคุณพี่เลี้ยงนะคะที่คอยให้คำปรึกษาดีๆแล้วก็จากที่เคยไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าพูด ตอนนี้ก็ เริ่มกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วค่ะ
เก่งมากสุดยอดเลยนะคะยินดีด้วยได้ก้าวข้ามตัวเองแล้วกล้าแสดงออกแล้ว